TikTok ด้วยนะคะมุเจ้าค่ะตอนนี้ทาง Facebook มาและไปแก้วนี่ออกมา ไอ้สติ๊ก you should move to me there the chair นะ
อยู่นี่แล้ว
เอออยู่นี่แล้วไอ้สติ๊กมันอยู่นี่แล้วนะคะมุเจ้า
นั้นบ่ต้องกู
เดี๋ยวกูจะเอาฟิลเตอร์มาบัก ฮามึง
Why you put your หน้าจังซี้
Because I need the filter for me, not for you แม่
Why you need filter มึงสวยแล้ว
โอ้ สวยกูสวยอีหลีนะคะมุเจ้าค่ะ
มึงบ่เฮ็ดไลฟ์สดกับฟิลเตอร์
นางบีอยู่พี่ค่ะนางบีอยู่นี่นะคะ ข้างล่างนี่คือ TikTok นะคะส่วนข้างบนนี่คือ Facebook นะคะมุเจ้าค่ะนางบีไลฟ์ทั้งใน TikTok แล้วก็ Facebook เนาะตอนนี้ค่ะมุเจ้า
Sister.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะตอนนี้อยู่ข้างนอกเนาะตอนนี้นางบีอยู่ที่ข้างนอกนะคะ พอดีออกมาหาแบบ หาแนวกินค่ะ หาซื้อของไปด้วยนะคะมุเจ้าซื้อของไปน้ำค่ะ
อยู่ร้านกับเมียกู
ได้กางเกง
ฮู้บ่
5ตัว ได้กางเกง5โตเท่าไหร่
อยู่ร้านกับเมียกู
1,350 บาทตะกี้นี่กางเกงสวยๆค่ะมุเจ้ายี่ลีค่ะ ก็นั่งกินแบบ นั่งกินน้ำวันนี้เป็นน้ำค่ะสิกดขี่นะคะ เนื่องจากว่าเขียวชาเขียวเห็ดฤทธิ์นะคะสบายดีสบายได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม สวยเหรอชอบคู่นี้หลายขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณเด้
ตอนนี้นางบีอยู่ที่ข้างนอกนะคะมุเจ้าขา
อ
ฮ้อนค่ะฮ้อน อากาศมันฮ้อนแฮง ได้ยินนางบีอยู่เนาะ อากาศมันฮ้อนฮ้อนจ้ะ
ไอ้สติ๊กพามาประหยัดไฟนี่ไง
ถ้ามาประหยัดค่าอย่างใดยิงรถอยู่บ้านนะเปิดแอร์4โตพุ่นนะยิงรถก็ได้ บ่ต้องหอมไม่บ่ต้องหอม สวัสดีค่ะคุณเอมี่สวัสดีค่ะทาง TikTok ด้วยนะคะ ทาง TikTok แล้วก็ทาง Facebook
สวัสดีทุกคน
ฉันมักเบิงเบิงแล้วมีความสุขคุณนะ
อรุณสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์
ขอบคุณหลายๆ ค่ะสิมาอรุณสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์อย่างไรรักแม่บีรักไอสติ๊กขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ตอนนี้นางบี อันไอสติ๊กอยู่ข้างนอกกับนางบีค่ะ เรา กำลังสำรวจนะคะพระเจ้าค่ะว่าชีวิตของแต่ละคนที่แบบว่าในช่วงที่โควิดมันกำลังซานะคะว่าคนเฮานี่ใช้ชีวิตจังใดตอนนี้นะคะนางบีและทีมงานแล้วก็ไอสติ๊กนะคะกำลังทำการสำรวจเบิงนะคะพระเจ้าค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ
อืม
ก็ได้เห็นหลาย ๆอย่างเลยค่ะพระเจ้าค่ะว่า
อืม อืม
เป็นยังไงตอนนี้นั่นเอง
อืม เออ
น่ารักค่ะครูนี้ขอบคุณหลายๆ
เออเออเออ จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณสำหรับหัวใจที่กดมาให้นางบีนำเด้อนางบีสวยขอบคุณมากๆเลยนะคะงามอยู่ ปฏิเสธไม่ได้เนาะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะ บ้านน้องก็ร้อนเหมือนกันค่ะพี่บี วันนี้ขอยมดแดงอย่างอีหยังนอกขอยมดแดงเอื่อยอีหยังค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับออเดอร์ชาเขียวของนางบีเนาะคุณเจ้าเนาะขอบคุณขอบคุณ
บ่มีอะไรแล้ว
มี นี่นั่งเป็นร้านติดกับสตาร์บัคเลยอ่ะร้านนี้
สติ๊กเท่หลายว่าซั่นบอกว่าไอ้สติ๊กเท่หลายอย่าหอมสติ๊กอยู่ข้างนอกบ้านมึงจะทำให้กูด่ามึง
มึงสิด่ากู
มึงอย่าทำให้กูด่า
อย่าด่าผัวจั่งซี้ มีคนหลาย
มึงบ่อยากให้กูด่ามึงอย่าเฮ็ดจั่งซี้
มีคนหลายมึงบ่ด่ากูจั่งซี้
กูสิทุบมึงนะ
มึงสิทุบกูห่า
FC นั่งเบิ่งมึงอยู่นั่นแฟนคลับบักสติ๊กนั่งดูอยู่นี่
บ่เป็นแฟนคลับนางบีเป็นแฟนคลับกู
แฟนคลับมึงนั่นแหละมึงระวังให้ดีๆ
มีผู้สาวจากกู
มึงระวังให้ดีๆ
บ่บอกจากมึงเป็นกู
มันกวนส้นตีนนางบีแฮง
วันนี้ปลดล็อกอันนี้ด้วยนะ
ปลดล็อกกัญชาแล้วบ่ อ้าวมันคือใหญ่เร็วแท้เขาหัวแต่ปลดล็อกมื้อนี้
ถูกขังไว้ก็เลยเป็นอิสรภาพก็เลยไงไว้
เออ เอาอีหลี อย่าสิหอมนะกูบอกว่าอย่าสิหอมกูเด้อ
อืม
ไอสติ๊กรอหลายว่าซั่นขอหัวใจมาให้นางบีเนี่ยค่ะ TikTok
เมียหล่อหลาย เมียสวยหลาย
เข้าไปกดหัวใจให้เอื้อยหน่อยเร็วนั่งกดไปจังซี่ใน TikTok ถ้าคนกดหัวใจให้เยอะมันจะดัน
เมื่อกี้กดไปถึงพันแล้วนะ
เอ้ยกดมาอีก
ถ้าจ้างกดต้องแยกแล้วได้ไหม
เวลาเครียดๆดูคลิปนางบีกับไอสติ๊กหายเครียดแม่นบ่
เครียดกว่าเดิม
เครียด
เป็นหยังมึงเจ็บ
เครียดกว่าเดิม
รอพี่บีไลฟ์นานแล้วค่ะรอติดตามตลอดขอบคุณหลายๆค่ะ
มึงเจ็บอีกแล้ว มึงเจ็บอีกแล้ว
สติ๊กมึงอย่าสิฮู้ดีหลายมึงอย่าสิเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนหลาย ใส่น้ำหอมหยังจ้าไอสติ๊กแล้วคือหอมดุแท้เออ แก้วมันไม่ขึ้นขึ้นไหมอ่ะ เออนั่น
เกิน
ใส่น้ำหอมอีหยังจ้าไปสันติไอสติ๊กคือหอมดูแท้
อืม
อีหลีบ่
กูใส่น้ำร้อน
ย่านอดดาบ่ได้อยู่อีหลีค่ะย่านอดดาบ่ได้
น่ะบ่เป็นน้ำร้อนเป็นน้ำหอม
กูก็บ่ได้ว่าน้ำร้อนกูก็ว่าน้ำหอม
มึงบ่เป็นน้ำร้อน บ่เป็นน้ำร้อนเป็นน้ำหอม
ถ้ากดเร็วไม่ได้
บักสติ๊กอ่ะนิสัยบ่ดีบักสติ๊กอ่ะ อีหลีเด้หมู่เจ้าใครจะอดด่าได้นางบีได้กางเกงกูบ่ได้เว้าทั่วทิพย์ทั่วแดน
มึงนิสัยบ่ดี มึงเว้าทั่วทีปทั่วแดน
นางบีได้กางเกงมา5ตัวนะคะหมู่เจ้าขา5ตัวเนาะตะกี้นี้นะคะจ่ายไป 1,300 บาทอู้เป็นกางเกงที่ใส่ดีมากค่ะหมู่เจ้าขาตัวละ300ตัวละ200ตัวละ250จังซี่ดีดีตัวละก็บ่ได้แพงฮอดปานนั้นเด้ล่ะเนาะ
ป๊าด
กัดหูแล้วโหลดน้องบีอยากอยู่เอื้อยอยากอยู่ เออนั้นกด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 ป้าตะแก้วกดเทื่อนึง 4,000 4,000 ใจ มากูกดก็ได้
ส่งให้แล้ว ส่งให้แล้ว
ของหนูมันค้างอ่ะ
นี่
เดี๋ยวนะ
<laughs> เฮ็ดอิหยัง
มันต้องค่อยแบบ
นี่นั่งกดไปยังสี่ค่ะคุณเจ้าค่ะนั่งกดหัวใจให้ตัวเองด้วยนะคะ ใน TikTok
บอกรักตัวเอง
บอกรักตัวเองเอาอีหลีค่ะ
อยู่บอกรักตัวเอง
มันต้องยังสี่นะคะ เอามันจังคนเบิ่งจังสิหลาย
กูซอย
มันได้ทีละคน
อ้าวเป็นหนึ่ง
ป๊าด
แตกแล้ว
มึงเนาะ
แตก
อีหยังแตก เออมันต้องจังซี่
โอเคกูเฮ็ดได้
มันต้องกดรัวๆรัวๆรัวๆจังซี่นะคะเอาอีหลีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเจ้าขาสำหรับอัน ชาเขียวนางบีพร้อมเด้อมื้อเจ้า
วอแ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 อ
สติ๊กชอบกวนประสาท
วอแอแอ
ชอบกวนประสาทอีหลีค่ะมันกวนจริงๆมื้อเจ้าก็เบิ่งเอาโลดเป็นหยังคือนางบี
คอมเมนต์
ก็บอกนะคะว่าอย่าสิหอมอย่าสิหอมอย่าสิหอมกูอย่าสิหอมกู มันอันนี้กูหนหวยมันฟังซะที่ไหนนะ มันฟังซะอยู่ไสมันบ่ได้ฟังเลยค่ะมื้อเจ้าขาเว้าพื้นบักสติ๊กน่ะ เอาอีหลีค่ะหั้นเทื่อมันบ่เข้าใจอีหลีเด้ ป๊าดนางบีคืองามแท้ งามจริงๆมื้อเจ้าเนาะ
มาเดี๋ยวก็เอง
ซิม No. Just no, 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 no. No, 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 no. Come on. Pit down and head. Head, no. Come on. Do it. <laughs> No, no. No, come on. Just นาน แซ่บบ่
โอ๊ยมันเป็นอิหยังที่รับบ่ได้อีหลี
น้ำส้มกับกาแฟ
น้ำส้มกับกาแฟมันเป็น
บ่ใส่ผงชูรส
อิหยังที่กินไม่ได้จริงๆค่ะมื้อเจ้าค่ะน้ำส้มกับกาแฟ
This มึงบ่มัก มึงอยากชิมอีก
ขอดูหน้าสดค่ะถ้าเกิดว่าให้ดูหน้าสดแล้วต้องซื้อของนางบีโอเคไหมล่ะ โอเคไหมคะคุณ DYU5 JYFC BIEH เจ้าไปเปลี่ยนชื่อเด้อ
อืม
มักจังบีจังสิได้
มันมีคอมเมนต์อยู่ Facebook ด้วย
นางบีถึงจะได้อ่านถูกง่ายๆนะคะเพิ่นบอกว่าขอดูหน้าสดค่ะถ้านางบีให้ดูคุณจะต้อง ซื้อของนางบีโอเคไหมคะ โอเคไหมคะมื้อเจ้าค่ะ เอ้า บ่ควรดอกหว้าฝรั่งเขาเป็นแบบนี้เขาฮักนางบีหาเว้าหลายเอื้อย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ๊ยเห็นไหมเขาบอกว่าตัวจริงนางบีสวยมาก
ผู้ใดบ่ดีกับเมียกู
โอเคค่ะนางบีให้เขาดูหน้าสดก่อนนะคะ หือ เขาบอกว่าเขาอยากเบิ่งหน้าสดก็ได้ค่ะบ่เห็นสิเป็นหยังเลยนี่ค่ะหน้าสดนางบี
หน้าส้นตีน อันนี้บ่เป็นหน้าส้นตีน อันนี้เป็นหน้าเมียกู
ผู้ใดหน้าส้นตีนบักห่า
บ่ดีกับเมียกู
เว้าบ่ดีกับเปียกโต
บอกเมียกูบ่เนียม
ผู้ใดเขาบอกว่าบ่งาม
บอกเมียกูใส่ฟิลเตอร์หลาย
<laughs> ก็สร้างเขา
อันนี้เบิ่งบ่มีฟิลเตอร์
เอามาค่ะซื้อค่ะบัดดี้
บ่เป็นหน้าส้นตีน
ซื้อค่ะเห็นบ่ ซื้อค่ะซื้อซื้อซื้อนะคะปัดขวาค่ะแล้วก็คลิกลิงก์ที่นางบีปักหมุดให้คลิกลิงก์ที่นางบีปัก หมุดให้นะคะเสร็จแล้วนะคะ
Give me your drink.
add ไลน์มานะคะแล้วก็สั่งซื้อด้วยสั่งซื้อของนางบีเคยเห็นหน้าสดแล้วน่ารักขอบคุณหลายๆค่ะเย้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะซื้อค่ะซื้อแบบนี้เนาะอย่าว่าบ่ซื้อต้องซื้อชอบขับจอดรถอยู่บ่
I อยากชิมด้วย อีดี
มาแล้วเดินมาแล้ว
โอเคค่ะมุเจ้าเนาะมุเจ้าสวยมากสวยอีหลีด้วยนะเห็นบ่ทานกาแฟนางบีได้อย่างเดียวยิ่งกินยิ่งจ่อยโอ้ยอย่ากินหลายค่ะกาแฟนางบีนะฮู้ว่าแห่งกินแห่งจอยนะบ่ต้องกินหลายเป็นอย่างแก้ว
อืม หัวใจแตก
หัวใจแตกโอ้โหมึงกดเป็นมึงกดไปเท่าไหร่เนี่ย
ที่มาของว่าใจสลายเหรอ
นี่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 เห็นไหมหัวใจแล่น
<laughs> โอ้โหโอ้โห
เอาเบิ่งเด้อ
ว้าวว้าวมันขึ้นปุ่มสีแดงโอ้โหไอ้แก้วไอ้แก้วแบบให้หัวใจขั้นรุนแรงโอเด็ดโอเด็ดกำลังตาม
อีหยังนี่
โอ้
ไปตาม
อีหยัง
โอ้โหใจแตกค่ะใจแตก
อีหยังแดงจังสิ
ใจแตก is broken ได้หัวใจแตก
Is broken?
โอ้
ใจแตกแปลว่าไม่อยู่ในกรอบ
โอ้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 เอายิ่งกดให้เยอะโอ้โหคนโอ้โหโอ้โห
เอา เอา
ดิฉันเป็นคนดีใจเกือบแตกเฉยๆค่ะ
โอ้จัด จัด จัดจัดไปจัดไปเอามึงแข่งกันสองคนนะคะพระเจ้าขาสองคนนี้มันแข่งกันเอาละเอาละกู
เอา
So it's going till where?
ว่าหน้าจอมึง มึงทำไม่ดีมันก็จะหายไปถ้ามึงทำดีตัวนั้นก็กำลังจะขึ้นนะคะกำลัง
เอา แตกแตกแล้ว
Is ฮักมากบ่
แตกแตกแตก
ตึ้ง
รักมาก
คือว่าแตกทำไมล่ะ
แตก
ที่ทุกคนเร็วๆ
แตกแตกบ่บันนี้โอเด็ดยังไม่แตกไอ้แก้วแตกสองรอบแล้ว
ไอ้แก้วมึงเสร็จไวมาก
<laughs> เออ
นี่มาแล้วมาแล้วมา
เออ เออ
เดี๋ยว
ไหนลองตะโกนคำว่า
หรือเราจะเป็นคนดีเกินไปหัวใจเลยไม่แตก
อีคริสติน่า อีคริสติน่าอีห่ามึงอย่ามาท้าทายกูอยู่ในกลางห้างแบบนี้ยางบนหน้ากูก็ยังมีอยู่
เดี๋ยว
บ่ดีแล้วบ่
แม่โกโก้ชงกับน้ำเย็นได้ไหมคะกล่องละเท่าไหร่คะแม่คุณไอ้หมูเนมหมู
บ่ดีแล้วบ่
ไหนแก้วแต่ใจแตกเป็นแบบไหน
เนม โกโก้น่ะ 200 290 โกโก้กล่องละ
เอาหัวแล้วเอาไปไหนแล้วเนี่ยกูเป็นไร
290 นะคะชงกับน้ำเย็นได้แต่ว่าจะต้องใส่ขวดและเขย่าค่ะ shake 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 เด้อตัวนั่นนะ
เอาไหม
เห็นไหมมันวิ่งแล้ว
โอ้โหปาดแตกบ้างนั่น
นี่บอก
เกือบ
เกือบแตกแต่เห็ดบ่แตก
หนึ่งสองสาม
ยังยังยังแตกแล้วโอเด็ดใจแตกอีกแล้วค่ะมือเจ้าค่ะมึงนี่เป็นดียัง
Let me comment your Facebook มึงเวิร์กกับ Facebook ด้วย
มึงกูก็เว้ากับ Facebook แล้วกูก็เว้ากับ TikTok นำไดปวดขี้มั้ง
เยอะอย่ากิน
พี่ชอบคงใส่แวกขี่มั้งไง
อย่าเป่า
เป่าเมีย
เป่าบ่ได้เป่าเมียบ่ได้บ่ได้มาเที่ยวนางบีออกมาสำรวจตลาดค่ะแม่เจ้าค่ะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดสติ๊กเอา TikTok เดี๋ยวนางบีไปก่อนไปพอแล้วไปก่อนนะคะแม่เจ้าขาเดี๋ยวนางบีมาใหม่สวัสดีค่ะ โอเคค่ะไลฟ์ TikTok เสร็จแล้ว
จ้ะ
ทีนี้เรามา
ไลฟ์สดอยู่ Facebook เด้อ
ไลฟ์ Facebook ทีนี้นะคะพี่น้องพี่เจ้า
ผู้ใดอยู่บางกะปิเด้อ มาหานางบีกับไอ้สติ๊กเด้อ
ควร
ผู้ใดเห็น มาเด้อ
เออ
มาเว้ากิน น้ำ เว้าใส่รูปกอด
เว้า
จูบ
ถ่ายรูปกอดจูบ เออ อยู่นี่มันมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตไหม
บ่มักแล้วไป
ไม่นะ ครับก็ต้องสวนสยาม
หนาสิมี search เบิ่ง
มี MK มี
อยากกิน MK
No บ่เอา I just tell you.
อยากกินยัง นางวีอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
อยากกินหอย
คุณกันบอกว่า FC ฟังแล้วเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเราจะต้องไปดูขนตาด้วย เอา บอแซบ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ อันนี้แซ่บดี
นางบีไอสติกกับรอหลายขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออย่ามาพี่ไอสติ๊ก ทั้งที่ก็ได้
ขอบคุณทุกคน
ทั้งที่ก็ได้เอา ทั้งที่อ่ะ
คือวันแรกเด้อ
วันแรกทำไม
กูมาเบิ่งมึงกับก็เจนซี
เออ
กับ หอม
อย่าหอมพอ
เนาะวันแรกกูบ่หอมมึงเจนซี วันแรก
เออ
กูอยู่กับมึง กูเฮ็ดอิหยัง
สั่งกล่องดำบวกกาแฟมาค่ะแนะนำวิธีทานที่เห็นผลนะจ๊ะ
วันแรก
กินกาแฟตอนเช้านะคะเสร็จแล้ว
มึ
มันมีท็อปตรงนึงใหญ่ๆนึกออกแล้ว
ตามด้วยกล่องดำทอง
งสมว่า
สติ๊กเอาดีๆนะ
วันแรกมึงไปกินอาหารกับกู
พอเลยตรงที่เราจัดงาน meeting เห็นไหมที่มันเป็นคลองสามอะเลี้ยวขวา
You remember บ่
อ่า
ซ้ายมือใหญ่
ฮะ You remember มึงบ่ลืม
นี่ยัง
ไปกินอาหารกับกูวันแรก
ลืมยัง
มึงกับเฟิร์ส ไปกินอาหารกับกู
แล้วไง กลับกี่โมงครับเดี๋ยวน้องบีก็กลับแล้วแม่น้องบีต้องไปต่อ
เป็ดที่เร็วมึงอยู่กับกูแล้ว
แล้วเป็นยัง
เป็ดที่เร็วกูอยู่กับมึงแล้ว
เออ
กูมีรักมากให้มึง
มีรัก
มึงมีรักมากให้กู
<laughs>
ผมรักคุณ
เออ
ฉันรักคุณ
เออ
มึงบอกกูฉันรักคุณ
บอ no
ผมรักคุณ
ไม่
I love you เด้อ
เออ
Je t'aime เด้อ
เดือดแต้มหู โต
Je t'aime เด้อ Yes je t'aime เด้อ
กูเจ็บแล้วมึงจะมาเจอแต้มหาหน่อแตกอะไรอยู่ตรงนี้
บอกผมรักคุณอยู่ภาษาฝรั่งเศส Je t'aime โด
เจอแตดเด้อ
Not that je t'aime.
กูไม่ได้ว่านอแตด
Je t'aime โด
กูพูดนอแตดตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมรักคุณโด
เออเออ
ผมรักมึงโด
เออรักรักกูก็รัก
กูรักมึงโด
เออรักรักรักกูเยอะๆเออรักกูอีก
กูรักมึง กูฮักมึงหลาย
อืมอืมฮักกู
กูมีฮักให้มึงหลาย
เออเออเออ
มึงมีรักให้กูคือกัน
เออเออเออ
กูมีรักให้มึงอีห่านี่
นู่น เมียน้อยของสติ๊กมาแล้ว
เออเออ
บ่มีเอ้าเมียน้อยอยู่นี่ บ่มีเมียน้อย
ไปอัน กันนั่นรู้โมเดี๋ยวลงมา
หามันงงเลย อืม เศร้าเศร้าเว้า
กูบ่มีเมียน้อย
กันอยากมีก็ไปมี
มึงชอบบ่ กูเป็นผัวบ่มีเมียน้อย
ชอบ ชอบ
กูชอบมึงบ่มีผัวน้อย
กูสิมีกูสิเอา
มึงบ่มีห่านี่
กูสิเอา
มึงมีไปตีกัน
มึงสิไปไส
ตีกันผัวน้อยมึง
มึงสิไปตีผัวน้อยกู
ไปด่า
สิไปด่าเฮ็ดหยัง
บอกกันนี่อีนี่เป็นไม้เมียกู
บ่
อีนี่เป็นเมียกู
เออ
มึงบ่เป็นผัวน้อยเมียกู
อืมอืม
เมียกูบ่มีผัวน้อย
กูสิมี
มีผัวใหญ่
กูสิเอา
เป็นกู
กูสิเอา
เป็นผู้เดียวมีผัวใหญ่
กูสิเอามาผัวใหม่
เป็นไอสติ๊ก บ่มีผัวใหม่บ่มีผัวน้อยมีผัวใหญ่ๆเป็นไอสติ๊ก
เออ
มึงบ่อยู่กับเมียกูมึงบ่สิเมียกูบ่ไปกะสังกับเมียกู
บ่ไปไสก็ซ่าง
กูบ่อยากมึงเบิ่งเมียกูบ่ปากกับเมียกูบ่เว้าอิหยังบ่เว้าอยู่โทร้ศัพท์ด้วย
โอ ยเนาะจังแม่นมโนไปหลายเติบแล้วมึงนี่
บ่มี LINE บ่มี Facebook มึงบล็อกเมียกูบักอันนี้
บักใด
ผัวน้อย มึงบอกเมียบล็อกเมียกูบักผัวน้อย
โอ
พี่ไปเงียบ้แบบนึงแล้วก็
ยเนาะจังแม่นเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนอีหลีเด้
กูเป็นผัวใหญ่ บ่เอาเมียกูมีผัวน้อย
พี่เดินมา
เบิ่งเป็นหยังคันได้เว้า
มีผัวน้อยเป็นบ่ฮักกู
อืม
เมียกูรักกู100%
อืมอืม
เมียกูรักกู1,000% มีผัวใหญ่เป็นกูบ่มีผัวน้อยคือมึงบักห่านี่
อืมอืม อืม อืม
มึงเข้าใจกูบ่
เข้าใจอยู่
กูฮู้มึงมีผัวน้อยกูสิด่าหลาย
มึงสิด่าเฮ็ดมึง
กูสิเครียดมากกับฮอกหักกับห้องหาย
อกหักแล้วก็สิเครียดสิเครียด แล้วก็สิด่ามากสิอกหักแล้วก็สิร้องไห้ว่าซั่น
Yes
เออ
กูไปหาผัวน้อย กับกูจับคอผัวน้อยมึง
จับคอเฮ็ดจั่งใดเอา
แฮงๆกับตีกับหัวกูเย็นซี
เออแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใด เอาหัวมึงตีมันเลยติ
ตีหัวผัวน้อยกับหัวใหญ่กู
โอ้
กู
โอ้โอ้โอ้
กับ หัวผัวใหญ่
โอ้โอ้
ตีหัวผัวน้อย
โอ้โอ้โอ้โอเคอืม
กูสิตี เจ็บก็หลาย
<laughs> เจ็บคอ
กับบิดตาบิดดังบิดหู
<laughs> บิดตาบิดดังบิดหู
ตีปาก
ตีปาก
ส่งมือกูอยู่ปากผัวน้อย
บอกสองมือ
มีปากบวม
มึงสิต่อยไปเทื่อนึงจั่งซี้ติ
Yes ต่อยปาก มีเลือดออกปาก
อืมต่อยเทื่อละสองมือ
ฟันออก
ฟันออก
สองสามฟันออก
เออเนาะอยากสั่งสมุนไพรกล่องดำทองค่ะได้เลยค่ะเอื้อยสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายหรือสามารถสั่งซื้อกับ
And สิ บิดหัว
ทางเพจได้เลยนะคะ
บิดผมกูสิจับผม
บิดผม จับผมผู้ใด
กับผมออกด้วย กูสิตัดหู
ตัดหูผู้ใด
กัดกูกัดหูผัวน้อย
สิกันหูผัวหน่อย
บักห่านี่ กูสิตีมึง กูซุกมืออยู่น้ำ
<laughs> มึงสิตีกูพร้อม
No บ่เป็นมึงกูเว้ากับผัวน้อยมึง
อ๋อโอเค
มึงเป็นบักสันดาน
เอาสมมุติว่ากูเป็นผัวน้อย just example นางบี is the ผัวน้อยเออไอสติ๊กไอสติ๊กกับนางบีไอสติ๊กสมมุติว่านางบีเป็นผัวน้อยนางบี
คนบ่ดี มึงเป็นผัวน้อย กูจับคอมึง
มึงสิว่าจังไดมึงจับคอ
มึงเป็นผัวน้อยเมียกูบักสันดานบักห่านี่ ตีหน้ามึงเลยจังซี่กับหัวกู Yeah กูสิตัด
ตัดหยัง
กูสิกัดหูหลายกับปักหูจังซี่กับมือมีเลือดกับบ่มีหูแล้ว
ป๊าด
and กูสิตีปากกับสองมือจังซี่ บึ้ม and กูตามน้องเมียกูมาซอยกูเป็นหญิงโรสชอบยาหมองกับกาแฟ บ่มียาหมองมึงบ่มียาหมองให้น้องบ่มีกาแฟน้องตีมึงบักห่านี่
พุ่น someone said you can pay him for do
ฮะ
ไอ้ไพศาลบอกว่าจ้างไอ้ก็ได้
จ้า
สติ๊ก พี่ไพศาล
ขอบคุณครับพี่ เบอร์มีเบอร์โทรศัพท์บ่
<laughs>
Yes
เออเออเออ
สิเฮ็ดจังซี่
เออเออ
ตีหลาย มีปากบวมเลือดออกฟันสี่ห้าฟันออกปาก
ป๊าดแขวสี่หางแขวก็สิออก
อืม
เป็นตาย้านเนาะ
กับจังซี่อยู่ตาด้วยกับเล็บ
เฮ็ดจังได
คือมีเล็บยาวกับ
มีเล็บอย่าเสียเล็บไปเจาะตาเขาบัดนี้
จิงโกสเฮ็ดกับเล็บจิงโกสจังซี่
<laughs> บ่
จิงโกสออกตามึงบักห่านี่
<laughs> โอ้ยบ่เจ้าเอ้ยแบบสติ
จิงโกสเฮ็ดคือแมวด้วยกับเล็บ
เบิ่ง เฮ็ดคือแมวพร้อม
มึงมีเลือดไหลทั่วหน้าจิงโกสซี่จังซี่
<laughs>
คือซัว คือซัวบ่ฮ้องไห้
คือเสือ
คือซัวแฮงๆเออ
คือเสือแข็งแรง เฮ็ดคือเสือว่าซั่นโอ๊ยบักห่ามึงเอ้ย
บ่มีผู้ใดเฮ็ดจังซี่
<laughs>
บ่มีผู้ใด
บ่มีผู้ใดอีหลีล่ะ
สิเมียกู
อืมยิงรถอยู่บ้านจ้ะ
กูเฮ็ดผู้เดียว อีนี่เป็นเมียกูบ่มีผัวน้อย
อืม อืม เออแล้วแต่สิเว้า
กูฮู้มึงมีผัวน้อยกูไปตีผัวน้อย
อืม
เจ็บคอกับบิดกับตีหลาย
จับคอแล้วก็สิตีบิด
บิด บิดหน้าบิดตาบิดปาก
บิดหน้า บิดหน้าบิดตาบิดปาก
บิดหูบิดผมบิดหัวโกย กูสิตัดหัวโกยด้วย กับมีดใหญ่ กูไปใส่ซักอยู่หน้าด้วย
สิเอาสากไปใส่หน้าป๊าดสิเอาสากไปทุบหน้าทุบปากว่าซั่น
อยู่ปาก เออ อาปาก
โอ
ผัวน้อยอาปากกับกูใส่ซักอยู่ปาก
๊ย
ปากห่านี่
<laughs>
กับกูตีฟันด้วยบ่มีฟันแล้ว กูสิตีตีตีหลายกูเกลียด กับกูอกหักกูไปกินเหล้าเก่ากับหมู่กู
เออ
กินต้มไก่กับแก้ว
เออ
เล่นกีตาร์กับ ห้องเพลงด้วย บ่นอน
สติ๊กแหมโอ้ยเนาะจังแม่น
กินเหล้าหลายกับเมา
จะอยู่เดอะมอลล์บางกะปิไม่เข้าไปทัก
กลับไปหาเมีย กลับบอกเมีย
เอา
กูบ่อยากอกหักบ่อยากกินต้มไก่
คือว่าบ่เข้ามาทัก
กูบ่อยากเมาเหล้าเก่า กูอยากอยู่กับเมียกู
คุณบอลบอกว่า
กูอยากฮักมึงอยากมึงฮักกู
คำว่าอีห่านี้ฟังโอ้ยก็เศร้าเว้าแน่เถาะ
บ่อยาก บ่อยาก
กูไม่หลาย
ฉันได้บอกแล้ว
กู
บ่อยากมึงมีผัวน้อยอีห่า
เศร้าเว้า
เย็ดแบบกูเฮ็ดจั่งซี้
จินตนาการแหมแล้วว่ากูว่าเป็น10
เว้าหลาย
นาทีเรื่องกูสิมีผัวน้อยผัวใหม่นี่แหม
กูเว้าแล้ว 10 นาทีเย้ กูรู้มึงมีผัวน้อยกู เฮ็ดกูเครียด มึงเฮ็ดกูเครียด
เบิ่ง แล้วเว้าจินตนาการไปผู้เดียวแหมมื้อเจ้าขาทั่วทีปทั่วแดนอีหลีเด้ เป็นสิบๆ นาทีบ่เซาเว้าอยู่แหมเรื่องกูมีผัวน้อยนี่แหมจักว่ากูมีแต่หึง
จม อุ่มอิ่มอุ่มอิ่ม
มึงสิจมเฮ็ดหยัง
จมผัวน้อย บ่อยากเมียกูมีผัวน้อยมึงมีผัวน้อยกูสิหย่ากับมึง
อีกแล้วมึง สิหย่ากับกูแล้วบัดนี้
กับกูมีเมีย บ่มีเมียน้อยมีเมียใหญ่
โอ้ยเนาะ
อ่าน มึงบ่อยากกูมีเมีย ไหมมึงบ่อยากหย่ากับกูมึงบ่มีผัวน้อยอีห่านี่
โอ้ยเนาะ
กูสิด่ามึงเลยอีห่านี่
สติ๊กให้กูถามแหน่มึงเป็นหยัง
มึงเฮ็ดกูเว้าหลาย
กูบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย
มึงเว้าผัวน้อยกับเฮ็ดกูเว้าหลายมึงเว้ากูผัวน้อย
โอ้ยบักบ้า
เฮ็ดกูเครียดกับเว้าหลาย
เบิ่งเอามื้อเจ้าขา เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนอีหลีเด้
มึงเลยเว้าทั่วทิพย์ทั่วแดน
กูฮอดยังบ่ทันได้เว้าอิหยังซ้ำบักสติ๊กย้านกูมีผัวน้อยเว้าดักไว้เบิดซุสิ่งซุอย่าง เอ้าอีหลีเด้ล่ะ แก้วถอดสายไมค์ออกให้แกก่อน ถอด เออเอาอีหลีค่ะนางบีฮอดยังบ่ทันได้เว้าอีหยังซ้ำค่ะมื้อเจ้าขาบักสติ๊กนี่จินตนาการไปไกลมากแล้วค่ะผู้ใดเคยเห็นยัง โอ้ แม่จะเข้าไปดูหลังวันที่ทำผมย้อนยุคแม่ลบอ่ะ
สิด่ามึง
Facebook มันลบหรือเปล่าคะ Facebook ลบหรือเปล่านางบีไม่ได้ลบเลยเด้ ตัวจริงนางบีสวยมากไม่กล้าเข้าไปทักเอาเจ้าคือบ่กล้าเข้ามาทักเจ้าเป็นหยังเข้ามาทักได้ เดี๋ยวนางบีสิไปเดี๋ยวนี้นางบีจะได้ไปแล้วนะคะแม่เจ้าขา ทักได้ค่ะพูดคุยกันได้อยู่ใส่ละเจ้าตอนนี้ เข้ามา พอละเด้อเซาเว้าละเด้อ
เอ้ยกูบ่เว้า
เซาเว้าได้แล้วอันเรื่องผัวน้อยนะกูท่านได้มีผู้ใดอยู่ เดี๋ยวนางบีจะมีใหม่ นางบีอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะตอนนี้ค่ะแม่เจ้าค่ะอยู่เดอะมอลล์บางกะปิ เดี๋ยวกูสิมีใหม่อีหลีมึงระวังให้ดีๆเด้อสติ๊กเอออีหลีค่ะ เอ้า ห้องน้ำไปทางไหนนี้ ซ้ำนี่เลยค่ะเดี๋ยวต้องมีไปหาเลือกซื้อเสื้อผ้าให้หญิงโรสต่อก่อนนะคะแม่เจ้าขา แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นเนาะเจอกันตอนเย็นค่ะแม่เจ้าสำหรับตอนนี้ นางบีไปก่อนนะคะแม่เจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ